อ่าสวัสดีครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ วันนี้มาเจอถักถักลัง ยี่ห้อซูพรีม นี่สวิตช์เปิดด้านนี้นะครับ ด้านหลัง อ่า ด้านหน้า อย่างนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง อ่า รุ่น เอส พี นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ดี เอส ดี เอส เอส นะครับ ตัวนี้ อ่า ดูดูดู serial number อ่า เป็นรุ่นระบบจอสัมผัสนะครับ อ่า อ่า การใช้งานเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ อ่า ปั๊บนะเปิดตรงนี้นะครับ ขึ้นแชวบนี่จอสัมผัสนะครับ อ่า อ่าลูกพี่ลูกพี่เหยียบเหยียบเหยียบ อ่า อ่า นี่เกินทางทำงานตัวนี้นะครับ อ่า ตีผียก สำรวจนะครับ สำรวจเซ็นเซอร์ อ่า อ่า แตะกันได้ขาดนะครับ อืม อ่า สวยงาม สุพรีม สุพรีม นะครับ สวยนิ่มนะครับ ตัวนี้ สวยงามมาก เป็นระบบจอสัมผัสนะครับ กว้างแคบสั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้
ครับ
อ่า ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ ตัวนี้จะต้องเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าด้ายขาดมันจะหยุดนะครับนี่อย่างนี้ อ่าถ้าด้ายขาดปั๊บหยุดนะหยุดนะครับ แจ้งเลยครับ แจ้งเตือนว่าด้ายขาดนะครับ ตัวนี้ อืม เราต้องกดใหม่นะครับ อืม อ่า เรียบร้อย กดใหม่เป็นระบบสัมผัสนะครับ นี่เห็นไหมครับ การทำงาน อ่า เปิดนะครับ หมุนรอบด้านล่างนะครับ ตัวนี้ อ่า คล้ายๆหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์หรือ Border อ่าตรงเดียวกัน โรยนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ อ่ะ สวยงามครับ อ่า ดูจอเต็มๆ ความกว้างของหัวลังท้ายขวานะครับ ตัวนี้มันมีบอกนะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดติ๊กก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ แชร์ความรู้นะครับ ให้ท่านอื่นได้รับทราบนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ